สวัสดีครับกิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับวันนี้เจอกันในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับแป๊บๆก็จะกลางเดือนแล้วนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับผมแนวทางฮานอย เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้5นอยนะครับโอ้ได้7นอยสิ เฉพาะกิจ กาชาดพิเศษ สามัคคีปกติ VP พัฒนานะครับอันนี้เป็นผลฮานอยของเมื่อวานนะครับวันที่ 11 นะ ก็มาตามกันต่อนะครับสูตรเดิมเดินดี แตก3ตัวแล้วนะ430นอยสามัคคีมาติดต่อกัน3วันแล้วนะตัวเน้นๆมาติดต่อกัน3วันแล้ว นะครับ ก็จะมีนอย กาชาดด้วยนะเอานอยเฉพาะกิจนะ434นะครับตัวเน้นๆ เลข4มาตรงไหนอีกเมื่อวานวิ่งรูด4 1 2 3 4มาหลักร้อยเนาะ มาหลักร้อย อย่างน้อยๆตัวรูดต้องมาสัก4หน่อยนะครับแต่เมื่อวานมาเน้นๆเลยนะ430 34นะครับ โอเค ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโออื่นๆของกิตติด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายสุดท้ายฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม เลขวิน5ตัววันนี้นะครับเลขวิน5ตัววันนี้ 2 3 4 5 6นะครับ ก็ยังยึดตำแหน่งเดิมครับเลข2กับเลข6นะครับตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่5นะเป็นตัวเด่นวิ่งรูด6นะครับ เกิดมา ซะยาวกว่าจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ <laughs> พอเข้าสู่เนื้อหาแล้วก็แค่นี้แหละ แป๊บเดียวนะครับ2ตัวเน้นๆก็62นะครับ65 25นะครับ3ตัวเน้นๆ3ชุดเช่นเดียวกันนะครับ5 6 2 4 6 2 3 6 2ตามนี้นะครับ เชื่อมั่นในแนวทางนำไปใช้งานเฉพาะ2ตัวกับ3ตัวเน้นๆนะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้นะครับสำหรับแนวทางเลขชุด2ตัวเนาะ อย่างนี้ก่อนแล้วกัน2ตัวนะครับ3ชุดเนี่ยกลับด้วยนะครับ6 2 2 6 6 5 5 6 2 5 5 2นะครับวางบนล่างด้วย ก็จะเป็นทั้งหมด12ชุดเยอะไหม มันก็เยอะเลยเลข12 <laughs> แต่ถ้ามันเข้ามาก็ไม่ได้เยอะนะ วางบนล่างด้วยนะครับส่วน เลข3ตัวเนาะมี3ชุดเช่นเดียวกันอย่างน้อยๆตรงโต๊ดนะครับ ตรงโต๊ด แต่ถ้าเป็นไปได้6กลับไปเลยนะครับ6กลับก็ได้18ตัว18ชุดเนาะตรงโต๊ดก็เพิ่มมาอีก3ก็เป็น6เนาะ แนวทางเพิ่มเติมนะครับเลข5ตัวนี่ก็2 3 4 5 6ถ้าวินเป็นเลขชุด2ตัวได้ทั้งหมด25ชุดนะครับ บนล่างก็50ชุด50ชุดไม่ว่าจะมาบนหรือล่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับผม เมื่อวานเลขวินเข้าไหมนี่ ก็มีแค่34กับ30 430นี่เนาะ เลขผม0 1 2 3 4นะเมื่อวานนะครับ มา2ตัวนะครับ มานอยเฉพาะกิจกับนอยสามัคคีนะครับ ตัวรูดก็มานี่64นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ วินจากเลข5ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ได้ทั้งหมด10ชุดนะ ผมแบ่งปันไปแล้ว3ชุด นะครับสำหรับตัวเน้นๆอีก7ชุดผมจะวินให้ดูในคลิปนี้แหละ นอกเหนือจากนี้นะ เพิ่มอีก7ชุดนะ2 3 4นะ2 3 5 2 3 6มีแล้วนี่ตัวกลับตัวโต๊ดกัน3 4 5 3 4 6 4 5 6 4 5 2มียังไม่มีเนาะ4 5 2อีกชุดหนึ่ง5 6 3มียัง นี่ ก็รวมกับตัวเน้นๆด้วย3ชุด7ชุดเป็น10ชุดนะครับ ถ้าตรงโต๊ดก็เป็น20นะถ้า6กลับก็เป็นเท่าไหร่60นะครับ อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ครับ มีให้ตามตั้ง7น้อยเนี่ย <laughs> ต้องมาสักหน่อยสินะครับผม ต้องมาสักหน่อยต้องมาสักหน่อย ส่วนเลขเด่นนะครับ ถ้านำไปวินกับเลขวิน5ตัวเนี่ยเนาะมันก็ได้2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 10ชุดครับกลับแล้วเป็น16ชุดเพราะว่า2 2 6 6แล้วก็จะมี6 2 2 6ซึ่งกลับอยู่แล้วนะครับ16ชุดบนล่างก็32ชุดนะครับ ขนาด50ชุดนี้ยังได้กำไรเลยนะครับ ทำไม32จะไม่ได้กำไรอีกแนวทางหนึ่งสำหรับเลขชุด2ตัวนะครับตัวรูดนะ รูด6ตั้งแต่06จนถึง0ไม่ใช่สิตั้งแต่61จนถึง60นะครับ61 62 63 64 65 66 67 68 69 60เนาะ กลับแล้วก็จะเป็น19ชุดเพราะ66ไม่ต้องกลับนะครับผมรูด19ประตูนั่นแหละ บนล่างก็38ชุดครับอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรแต่ต้องแยกวิธีการเล่นนะ จะเอา5ตัวก็5ตัวจะเอาแค่2ตัวเด่นก็พอหรือจะเอาแค่ตัวรูดก็พอนะครับ แต่ตัวรูดมันจะไม่มีตัวเน้นๆอีกตัวหนึ่งนะก็คือ25เพิ่ม25เข้าไปเนาะ กลับด้วยเป็น52บนล่างก็4ชุดเนาะบวกกับ38ชุดเท่าไหร่42 42ชุด42ตัวยังอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับผมนะโอเค มันหมานสุภูสุขคนครับ มาพอกันลังหวยออกแล้วกันเดี๋ยวสิมาสรุปผลงานอยู่มื้อนี้ นะครับ มันๆครับผมสวัสดีครับ